สวัสดีครับ ผมนายปานธรลิมลักษณ์ชื่อเล่นชื่อเชลซีครับ ปัจจุบันรับใช้อยู่ในส่วนของทีมนมัสการครับ วันนี้จะมาขอบคุณพระเจ้าเรื่องที่พระเจ้าอวยพรในชีวิตผมนะครับ ผมรู้จักพระเจ้าผ่านทางคุณแม่ที่พาผมมาโบสถ์ วันที่มาโบสถ์ก็ได้เห็นบรรยากาศของการนมัสการของการเทศนา แล้วทำให้ผมรู้สึกสนใจ ก็เลยตัดสินใจรับเชื่อในวันนั้นครับ หลังจากที่รับเชื่อก็ได้มาโบสถ์บ่อยขึ้น คุณแม่ได้พาไปแคร์ได้เห็นบรรยากาศของแคร์ ได้รู้จักกับพี่น้องหลายๆคน แล้วก็ได้เรียนพระคัมภีร์กับพี่เลี้ยง ก่อนที่จะรู้จักกับพระเจ้าผมเป็นคนที่ดื้อ เป็นคนเกเร เป็นคน ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ก็คือเป็นคนที่ถ้ามีอะไรก็ต้องพูดออกไปเลย ก็จะพูดออกไปโดยไม่รู้ตัวเลย จะมีคำพูดที่ไม่ดีออกมาเสมอ เพราะว่าจะเป็นคนที่พูดไปก่อนแล้วค่อยคิด ที่ทำไปเมื่อก่อนก็รู้สึก ตอนแรกรู้สึกไม่ค่อยผิด เพราะด้วยความที่เราเป็นเด็กเราคิดว่าเราทำอย่างนี้เราถูกแล้ว เราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เราก็เลยรู้สึกว่าเราทำอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร เราจะพูดอะไรไปก็ได้โดยที่ไม่คำนึงถึงจิตใจของคนอื่นเลยครับ หลังจากที่ผม ได้มาโบสถ์มากขึ้น พอรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น พระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงผมโดยการที่ผมเป็นคนที่ คิดก่อนพูด เป็นคนที่เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนนิสัยเป็นคนที่ดีขึ้น ยอมเชื่อฟังง่ายขึ้น เวลาจะพูดก็จะเป็นคำพูดที่หนุนใจมากกว่าทำร้ายจิตใจคนอื่น พระเจ้าก็ให้เราเปลี่ยน ให้เราเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นมากขึ้น เมื่อผมรู้จักพระเจ้ามากขึ้น และโตขึ้น ผมก็ได้มาร่วมรับใช้ในส่วนของทีมนมัสการ ซึ่งในช่วงแรกผมก็ จะได้เล่นเป็นกลองบ้าง หรือว่าจะเล่นเป็นกีตาร์บ้าง แต่ เครื่องดนตรีที่ผมจะได้เล่นมากที่สุดก็คือทรัมเป็ต ซึ่งจะเป็นเครื่องดนตรีที่ผมถนัดที่สุด ซึ่งคุณแม่ก็ได้สนับสนุนในเส้นทางนี้เช่นกัน ก็ได้ไปรับใช้ที่โบสถ์ต่างๆมากขึ้น แล้วอีกหนึ่งโบสถ์ที่ ได้ไปรับใช้มากที่สุดก็คือเมล็ดพันธุ์ซีซิตี้ ที่ไปที่ซิตี้เพราะว่าเป็นที่ที่รวมวัยรุ่น ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถผูกพันง่าย เราตีสนิทกับพี่น้องในโบสถ์ง่าย เพราะว่าเป็นคนรุ่นเดียวกัน เราสามารถคุยด้วยกันได้ง่ายมากกว่าผู้ใหญ่ คนที่รับใช้พระเจ้าก็จะเป็นคนรุ่นเดียวกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมนมัสการหรือการ ดูเครื่องเสียง หรือว่าจะเป็นมหาสนิทก็จะเป็นวัยรุ่นที่จัดทำหมดเลย ก็โบสถ์นี้จะเป็นรอบของวัยรุ่นไปเลยครับ อุปสรรคในการรับใช้พระเจ้าก็จะมีเรื่องการแบ่งเวลาครับ จะทำมีช่วงหนึ่งที่ว่าเราแบ่งเวลาไม่ได้ แล้วทำให้เราเหมือนกับเราล้า เราลาจากโบสถ์แล้วเราก็ขอแม่หยุดไปเรียนวันหนึ่ง ทำให้เรา ทำให้เรารู้สึกว่า เราแบ่งเวลาไม่ดีพอ อีกอย่างแม่เราก็ให้ความสำคัญเรื่องการเรียน คุณแม่ก็รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยที่เรานำการเรียนกับการรับใช้ มาผสมกันจนทำให้เราไม่สามารถแบ่งเวลาได้ ในตอนนั้นก็อธิษฐานนะอธิษฐาน แล้วก็เขียนตารางเวลาใหม่ มีขอให้พี่น้องที่ซิตี้ช่วยอธิษฐานเผื่อเรื่องการเรียนเรื่องการรับใช้ ให้เราสามารถทำได้เต็มที่ หลังจากนั้นก็ เราก็แบ่งเวลาได้ดีขึ้นจริงๆก็คือเราก็แบ่งเวลาการเรียนได้แล้วเราก็แบ่งเวลาของการรับใช้ได้ ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งการเรียนและการรับใช้เราสามารถเติบโตขึ้นได้ หลังจากที่ผมปรับสมดุลระหว่างการเรียนกับการรับใช้ได้แล้ว เนื่องจากที่ผมสนใจจะเรียนมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวกับดนตรีโดยเฉพาะ ซึ่งผมอยากเรียนที่มหาวิทยาลัยนั้นมาก และมันเป็นเรื่องยากที่จะสอบเข้าเนื่องจากว่ามี อีกคนอีกหลายคนที่ต้องการจะสอบเข้าเช่นเดียวกัน ก็ทำให้ผมรู้สึกกังวล แต่เราก็ได้รับการหนุนใจจากพ่อแม่จากคนในครอบครัว จากพี่เลี้ยงจากคนในคริสตจักร จากพี่น้องที่รับใช้ร่วมกันให้ผมทำในสิ่งที่ผมรักต่อไป ซึ่ง มหาวิทยาลัยนั้นจำเป็นที่ต้องใช้ ผลงานหรือว่าคือ portfolio ในการวัดผลเป็นหลัก ผมก็มีโอกาสได้ไปเห็น งานแข่งขันทางดนตรีงานหนึ่งซึ่งเป็นงานของ กรุงเวียนนาของประเทศออสเตรียที่จะเป็นการสอบแข่งบรรเลงดนตรีคลาสสิก ซึ่งเป็นสายทางเดียวที่ผมต้องการจะเรียนต่อศึกษาต่อ ซึ่งถ้าผมได้เข้าร่วมในรายการแข่งนี้ รายการนี้ก็จะเป็นใบเบิกทางในการเข้าไปสมัครเรียนมหาวิทยาลัยที่ผมสนใจจะเรียน ผมก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็ลองส่งผลงานของตัวเองไปดูครับซึ่งระหว่างการซ้อมก็จะมีอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัดวิดีโอ ที่มีเสียงดังไปหรือว่ามีเสียงรบกวนด้านนอกหรือจะเป็นปัญหาที่การซ้อมเรามีเวลาซ้อมไม่พอเนื่องจากสถานการณ์โควิด ทำให้เราไม่สามารถดึงศักยภาพของเราออกมาได้เต็มที่ เราก็กังวลกังวลมากเครียดมากแต่ก็อธิษฐานกับพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งเวลาจะอัดก็อธิษฐานกับพระเจ้าตลอด ให้พระเจ้าช่วยเติม กำลังของเราให้เรามีสติปัญญาจากพระเจ้าให้เรารู้ว่าเราควรทำอะไร ตอนแรกที่ส่งผลงานไปก็ไม่คิดว่าจะติดเนื่องจาก มันเป็น งานของระดับประเทศ ซึ่งมีคนจากทั่วประเทศที่ต้องการจะต้องการจะลงแข่งเช่นเดียวกัน แต่เราก็อธิษฐานกับพระเจ้าสม่ำเสมอ ให้เราสามารถติดในรอบลึกๆได้ แล้วเราก็ให้พี่น้องที่โบสถ์ซิตี้ช่วยอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้เพราะเราจริงจังกับเรื่องนี้มากเราต้องการที่จะได้ ใบประกาศนียบัตร เพื่อเข้าสอบมหาลัยจริงๆ แล้วเมื่อถึงวันที่ประกาศผล พระเจ้าก็อวยพรเราอย่างมากโดยการให้เราติดที่หนึ่งในสาม ของประเทศ ผมก็ขอบคุณพระเจ้าที่ความสำเร็จนี้ นั้นมาจากการพึ่งพาพระเจ้า จากการอธิษฐานกับพระเจ้า ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆในการ ในการซ้อมแต่เราก็ได้รับคำหนุนใจจากพี่น้องจากพี่เลี้ยงจากครอบครัว และด้วยการที่เรา ต้องแบ่งเวลาในการซ้อมในการเรียนและในการรับใช้ พระเจ้าก็ทรงอยู่ด้วยกับผม และช่วยเจิมกำลังผมให้ผมสามารถทำออกมาได้อย่างมหัศจรรย์ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรอีกเรื่องล่าสุดก็คือ ผมได้มีโอกาสแข่งขันงานดนตรีของโรงเรียน กรุงเทพคริสเตียน ซึ่งจัดขึ้นโดยบริษัท โรงเรียนดนตรีของยามาฮ่า พระเจ้าก็ได้อวยพรผมและให้ได้รับ เหรียญทองในรายการนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ผมได้เป็นเกลือและแสงสว่างครับ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับที่จะใช้ ของประทานของพี่น้องอย่างสัตย์ซื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือการรับส่งคน หรือการอธิษฐานเผื่อแต่ถ้าเราใช้ของประทานของเราอย่างสัตย์ซื่อแล้วแล้วก็พระเจ้าก็จะอวยพรพี่น้องอย่างแน่นอนครับผม แล้วก็อย่าลืมที่จะพึ่งพาพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้าหรือว่าจะในการทำงานหรือในการเรียนของพี่น้องนะครับให้พระเจ้าเป็นกำลังของท่าน และท่านจะไม่ท้อถอยใจอย่างแน่นอนครับ เจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ